สวัสดีเพื่อนๆ พอดีเราจะไปโรงเรียนสวนอักษร เพื่อนๆ พอจะแนะนำทางให้เราได้ไหมคะ กำลังจะไปโรงเรียนสวนอักษรเหมือนกันใช่ไหมคะ งั้นเราขอไปด้วยคนนะ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูแพมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแพมเตรียมกระเป๋าจะไปเรียนพร้อมเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องสระโอะและสระโอค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย สระโอะออกเสียงโอะ สระโอะเป็นสระเสียงสั้น เกิดจากสระสองรูปประสมกันคือสระโอนำหน้าและสระอะอยู่หลัง พยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางระหว่างสระโอและสระอะ อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยสระโอ เด็กๆคงจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าคำของสระโอจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ คำแรก โก โป โล แล้วถ้ามีตัวสะกดสระโอกับสระอะก็จะลดรูปหายไป มาดูตัวอย่างคำแรกกันเลยค่ะ จม อ่านว่า จอโอมอจม ชน อ่านว่า ชอโอนอชน ฝน อ่านว่า ฝอโอนอฝน ต่อไปเราจะมาเรียนสระโอกันนะคะ สระโอเป็นสระเสียงยาว เวลาเขียนคำสระโอ พยัญชนะต้นจะอยู่ด้านหลังของตัวสระโอนะคะ แล้วเวลาอ่าน อ่านออกเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระโอ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำว่าโต อ่านว่า ตอโอ โต โค อ่านว่า คอโอ โค โบ อ่านว่า บอโอ โบ แล้วถ้าสระโอมีตัวสะกดตามมา จะอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นเสมอ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ โยน อ่านว่า ยอโอนอโยน โลก อ่านว่า ลอโอกอโลก โอง อ่านว่า อโองอโองไม้เอกโอ่ง เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสระโอสระโอ ยากไหมลูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ กลับไปทบทวนหัดสะกดคำสระโอสระโอ ที่คุณครูสอนไปนะคะ แล้วอย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวกลับไปทบทวนบ้างนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในสระตัวต่อไป วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ